มาถึงช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคยเริ่มกันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่โอ้โหกระแสร้อนที่สุดในโซเชียล
โอ้โหเลยใช่
อืม
เน็ตเวิร์กเลยทีเดียวนะครับกับภาพยนตร์เรื่องอาบัติ
ไหม อืม โอ
สม้บัติเมธานีอะนะ
อาบัติใช่ครับอาบัติ
ทำไม
เดี๋ยวนั่นไม่อา
โอ
นั่นไม่อายนะคะ
นั่นลุงแล้ว
เออโอเคโอเค
เออ
นะครับอาบัติเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระนะฮะ
นะ ใช่วงการสงฆ์
อืม
ที่ล่าสุดเนี่ยเขามีการถูกระงับฉาย
ค่ะ นั่นก็คือแบนนั่นเอง
อืม
ใช่นะครับเขาก็ระงับฉายไปชั่วคราวหรือถาวรอันนี้ยังไม่รู้นะฮะ
นะ อืมอืม ยังไม่รู้นะคะ
ฮะ
แต่มีการระงับฉายกันอยู่ตอนนี้นะฮะโดยเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากอย่างที่เราพูดไปนะฮะในส่วนของสงฆ์เองเนี่ยก็มีการพูดกันเหมือนกัน
เออยังไม่ชัดเจน ค่ะ อืม เกี่ยวข้องโดยตรงเลยนี่เนาะ
อืม
ใช่ครับเขาก็แสดงความคิดเห็นซึ่งก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ
พระสงฆ์เออ ค่ะ อืม
ครับ
โดยทางฝั่งพระชื่อดังในสังคมออนไลน์เนี่ย
อ่าอ่า
รูปหนึ่งก็มองว่าหนังเรื่องนี้อาจเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งทางศาสนา
โอ้โห
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะอ่า
ในขณะที่ผู้อำนวยการส่วนวางแผนและพัฒนาการอบรมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับกลับเชื่อว่าผู้ชมเนี่ยสามารถตัดสินและแยกแยะได้ว่าทั้งหมดเนี้ยคือภาพยนตร์ไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ อืม อืม
เอ
นะ
อืมอืม
อ
แต่ก็ไม่อยากให้มาเหมารวมนะครับพอดูเสร็จแล้วมาเหมารวมว่าเป็นพฤติกรรมของสงฆ์อะไรเงี้ยเพราะหนังเรื่องนี้คือจะไปเหมารวมอย่างนั้นไม่ได้
อืม อืมอืมอืม
มันอาจจะมีจริงก็ได้อะไรอย่าง
พระดีก็มีพระไม่
เออ
นี้
ดีก็มีใช่ไหมคะอ่า
เนี่ยนะครับแต่อย่ามาเหมารวมสงฆ์ทั้งหมดเพราะว่า
อืมอืม
สงฆ์ที่ปฏิบัติดีก็มีครับ
ใช่ก็มีเยอะค่ะ
อืมครับผมมาเรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งนี้นะฮะ
ครับ อะไรครับ
อะไรนี่คือขวด
ขวด
ไม่ใช่ขวดครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่
ไม่ใช่ขวดได้ไงอันนี้ขวด
นี่คือขวด
อันนี้ขวด
สิ่งที่อยู่ในขวด
อ๋อ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ออกซิเจน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ออกซิเจนเหรอ
มันคือน้ำฮะ
อ๋อน้ำ
นี่ไงของเหลวๆนี่อยู่ในนี้
นี่ไงฮะที่คุณ
อ๋อ
เออ
ซื้อประจำมาฮะ
จ้า
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลตรวจน้ำดื่มแล้วก็น้ำแข็งทั่วประเทศนะ
น้ำเนี่ย
โอ้
ฮะที่เราซื้อกันบ่อยๆ
นะยังไงครับ
เออเออ
เป็นยังไงบ้าง
มันมีผลตรวจทางการแพทย์ออกมานะฮะไปดูกันเลยนะฮะ
จ้า ค่ะ
เมื่อทางด้านกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เปิดเผยผลการตรวจเฝ้าระวังคุณภาพน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทและก็น้ำแข็งทั่วประเทศรวม 4,750 ตัวอย่างนะครับ
ผมว่าไงบ้าง
พบว่าน้ำดื่มและก็น้ำแข็งเนี่ยตกมาตรฐานถึง
เฮ้ย
โอ้โห
43% มันพบว่า
เดี๋ยว 43% เลยเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้ไม่ใช่น้อยๆนะคะเยอะ
มันเยอะมากเลยนะ
เยอะนะฮะมันมีค่ากรดและด่างสูงต่ำกว่ามาตรฐาน
นะคะเออ อ่าอ่าอ่า
แถมยัง
อ๋อ
อ่า
ปนเปื้อนเชื้อโรคอย่างเชื้อโคลิฟอร์มเชื้ออีโคไลแล้วก็เชื้อก่อโรคอาหารเป็นพิษอีกด้วยนะฮะ
โอ้ my god อ่า
โอ้โห
สะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการผลิตเนี่ยต้องปรับปรุงเป็นอย่างยิ่งนะฮะพร้อม
อ่า
อืม
กับจี้ให้ผู้ผลิตเร่งแก้ไขโดยเร่งด่วน
นะครับโอ้ยอันนี้
อืม
โอ้น่ากลัว
สำคัญมาก
อ่าอ่า
ใช่เราดื่มกันประจำเลยนะน้ำดื่มอ่ะก็
จะทำยังไงกันดี
ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรขึ้น
คุณดื่มเป็นประจำเพราะคุณดื่มน้ำประเภทนี้เยอะก็คือ
อ่าอ่า
อืม
น้ำที่เปิดขวด
อ่า
ใช
อ่าอ่าอ่า
่
ส่วนผมเนี่ยดื่มน้ำฟรีนะฮะถ้ามีปัญหาก็มีด้วยตัวเองของออฟฟิศเนี่ย
ของออฟฟิศเหรอ
นะครับเรื่องต่อไปดีกว่า
ของนินิวค่ะจะพาไปเปิดใจอดีตวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดเซ็กซี่ค่ะนั่นก็คือวง Girly Berry
อ๋อ
อ๋อ Girly Berry ผมเดาก่อนคนที่ผมชอบนี่
มีใคร ชอบใครชอบใครในนี้
ผมชอบนี่ผมชอบ กิฟซี่
กิฟซี่
กิฟซี่อ๋อ
กิฟซี่กิฟซี่ใช่ไหม
อันนี้เซ็กซี่มากไม่ใช่
กิฟซี่ใช่ไหมไม่ใช่งั้นก็อีกคนหนึ่งที่
เออ
อีกคนหนึ่งลองเดาสิ
ผมชอบก็ เบล
เบลเบลเบ
เออ
เบลเบลที่หมวยหมวยเออเออ
ลเบล
อืม
นั่นน่ะผมชอบ
คุณชอบถูกคนแล้วค่ะ
เหรอฮะ
อ่า
เพราะเราจะพาไปเปิดใจคนนี้แหละค่ะ
อื
อ๋อเหรอครับ
อ๋อสาวหมวยตาตียิ้มแล้วเป็นสระอิเลยนะแบบยิ้มน่า
ม เออ
เขามาให้สัมภาษณ์กับเรา
รักจัง ใช่ค่ะเราไปสัมภาษณ์เขาเองเลย
อ่า คุณนิวคุณปิยนันท์ไป
โอ้
ไปเองเลย
สัมภาษณ์เองเลยครับเป็นยังไงบ้างครับ
นะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเบลหายไปไหน
เออ
อืม
กันอ๋อหลังจากที่เราได้พูดคุยกับเธอเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยแอบไปเขียนพ็อกเก็ตบุ๊ก
เออ
อ๋อ
เอาเหรอ
อ๋อเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม
อื
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเธอกำลังทำร้านขนมคาเป็นขนมคาเฟ่ไข่อะ
ม
คาเฟ่
ค่ะพี่
คาเฟ่คาเฟ่ไข่
ไข่
ชื่อว่า All RX
อื
คาเฟ่ไข่
ม
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงชอบไข่
ชอบไข่
ชอบไข่
ไข่ที่เรากินกันอย่าคิดไปไกล
อ๋อเหรอ
<laughs> โอเคโอเค
สิคะ <laughs> แถมยังมีซิงเกิลค่ะหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะหายไปเขียนหนังสือหายไปทำร้านกิจการ
เออไม่มี
แล้วงานเพลง
เออ
เพลงงาน
ล่ะ
นั่น
เพลง
เธอก็มีค่ะเพลงประกอบพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้ก็
น่ะสิ อืม
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
ฮะ
เพลงประกอบ Pocket Book
ประกอบพ็อกเก็ตบุ๊ก
โอ้โห
อ๋อ
ยิ่งโสดยิ่งสวย
อ๋อ
อ๋อ
เชื่อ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 
แล้วก็ตรงกับชีวิตของเธอตอนนี้ด้วยนะเธอบอกว่า
เอ้าเหรอ
อืม
โสดมาก
เฮ้ยจริงดิ
อ๋อ
อ
โสดมากืเลยค่ะแต่แม้จะโสดค่ะเธอก็บอกว่ายิ่งโสดก็ยิ่งมีเวลาดูแลตัวเอง
ม อืม
อ๋อ
ได้ดูแลตัวเองให้สวยยิ่งขึ้นอะไรนี่คือข้อดีของ
อ่าฮะ
อืม
ความโสด
เออเพราะฉะ
อ๋อคุณเบลนี่รุ่นเดียวกับผมก็คืออายุไล่ๆกัน
นะ 30 ต้นๆนิด
30 ต้น
อ๋อ
ๆน่ารักมาน่ารักมา
อืม
ๆก็
เธอน่ารักมากเลยนะก็ยัง
โอ้โห
เออ
ผมชอบมาตั้งแต่สมัยออกอัลบั้ม
สวยเหมือนเดิม
World อะอัลบั้ม
โอ้โ
โห
World ประมาณ
ห
นาน
ปี
นาน
มาก นานมาก
2545
เอ
คือแบบ
เออ
อ
ก่อนมี Girly Berry อ่ะ
อื
โอ้โห
เออนะครับ
ม
นะคะนี่แฟนพันธุ์แท้เลยนะคะ
ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
นั่นน่ะสิฮะ
น่ารักเหมือนเดิมนะ
น่ารักเหมือนเดิมครับของ
ค่ะ
อืม
ผมนี่แหมวันนั้นเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องพี่วินเบนซินเอ้ยวิน
ดีเซ
ดีเซล
ดีเซล
ล
ค่ะ
นะครับ
จะไปเติมน้ำมันที่ไหนกันนะ
เราคุยกันถึงเรื่องนี้ไปใช่ไหมครับ
ใช่
พี่วินเราลงพุง
ว่า
ถูกต้อง
พุงพุ้ยเลยครับ
พลุยเลยทำไมคะ
ล่าสุดครับพี่วินเนี่ยโอ้โหออกอาการแหมดูถูกกันใช่ไหม
ยังไงแล้วเขาไปทำอะไร
ไปฟิตร่างกายจนล่ำเหมือนเดิมมาแล้วครับ
โอ้ อื ม
ฮะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยจากภาพเดิมภาพนี้ครับโอ้โหแบบว่า
ไหนขอดูภาพหน่อย อุ๊ยตายแล้วพี่วินกลับมาแล้ว
พุงพุ้ยนี่โอ้โหนี่พุงพุ้ยนะตอนนี้เนี่ยครับโอ้โหผ่านไปเพียงแค่สัปดาห์เดียวเองครับ
หายไปแล้ว เออเออ เออเออสัปดาห์
หาสัปดาห์เดียว
เขา
เดียว
สัปดาห์เดียว
โอ้ my god
เขากลับมาในร่างที่แบบโอ้โหดูเด็ล่ำบึกขนาดนี้
อืม
นะ โดยพระเอกคนดังเนี่ยได้เปิดเสื้อครับอวดกล้ามท้องอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลั
เออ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 
โอ้โห
งที่จะมีการ โชว์คือมีคนไปถ่ายภาพ
อืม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 
แอบถ่าย
ตอนพุงพุ้ยเนี่ย
อืมอืมโ
เออ
ก็เลยแบบโพสต์ในอินสตาแกรมเลยยอม
ถ ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้หยามกันชัด
ไม่ได้โชว์เลยนี่
เออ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 
โชว์เลยของฉันมาแล้วนะ
ๆเออ
เพื่อตอบโต้ครับกรณีที่มีการเอาไปโพสต์กันซะเยอะแยะเลย
เออเออ เอาไปล้อเลียนกันไปนะคะเออ
เอ
นะ
ไม่
อ
ครับ
ล่ำนี่กลับมาล่ำแล้ว
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
เออ
ค่ะ
พี่วินคำแมวไหม
นั่นน่ะสิ
โอ้ยแต่
คำแมว
เฮ้ย
หรอ
คำแมวไหม
แต่ผมแปลกใจมากในสัปดาห์เดียวมันได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิคะ
ก็นั่นแหละก็คนเขาถึงสงสัย
เออ
ก็ไม่รู้เหมือน
กันว่าพี่วินคำแมว
เพราะว่า
กัน
ไหม
สัปดาห์หนึ่งผมยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะ
คุณเนี่ยเป็นปีอะมั้ง
ก็อาจจะมีวินัยในการออกกำลังกายก็ได้เออ
เออใช่คุณต้องมี weight training ใช่ไหม
โอเค
ใช่ใช่
เออแบบว่ามี
โอเคโอเค
มาคอยช่วย
ตาราง คุณต้องแบบว่าหยุดทำงานไปสักเดือนหนึ่งแล้วไปออกกำลังกายอะคุณจะได้หุ่นกลับมาเพราะไม่ทำอะไรเลยไงชีวิตออกกำลัง
อื ม
โอเค
กายอย่างเดียว
ถ้าเออโอเคโอเค
ปิดท้ายดีกว่า
ปิดท้ายกันที่ของนินิวค่ะข่าวนี้อาจจะทำให้แฟนๆนิตยสารปลุกใจเสือป่าถึงกับน้ำตาตก
คุณณรงค์
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องร้องไห้นะคะ
ผมมาเหรอยังไงครับ
เออ
เพราะว่านิตยสารอย่าง Playboy
เพย์บอย
อืม
เตรียมหยุดตีพิมพ์ภาพโป๊เปลือยของสตรี
อ๋
เฮ้ยหยุดเลยเหรอ
นี่ก็คือของผู้หญิง
อ
เออ
อ๋อรวมไปถึงเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกันด้วยนะ
อืม
อืม
โดยทาง CEO ค่ะอ้างว่ารูปโป๊เปลือยเนี่ยเหล่านั้นเนี่ยได้ล่วงโรยไปแล้วในยุคอินเทอร์เน็ต
เออ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแค่คลิกเดียว
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องไม่ใช่
<laughs> นั่นมันเว็บเรา
ยังไม่จบยังไม่จบรายการยัง
เขา
นั่นเว็บ
ไม่จบ
บอกคลิกเดียวก็จะเจอกับกิจกรรมทางเพศที่แบบไม่ต้องเสียเงินอะ
เรา
อื
เออ
ฟรีๆได้เลยอะไรอย่าง
ม
เออก็เห็นภาพกันหมดแล้ว
เงี้ย
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะโดยไม่ต้องไปซื้อนิตยสารอ๋อ
เออ
อืม
นั่นแหละค่ะทำให้ช่วงนี้เนี่ยนิตยสารมันก็เลยแบบ drop ไปเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เออ
ภาพโป๊ภาพอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งก็คงต้องติดตามมันต่อไปว่าเมื่อตัดเนื้อหาที่เป็นภาพโป๊เปลือยออกไปแล้วเนี่ยทาง
ฮะ
Playboy จะยังเหลืออะไรไว้ดึงดูด
นั่นน่ะสิ
แฟนๆอีก
อาจจะเปลี่ยนแนวเป็นนิสสันธรรมะไป
เป็นอะไรคะ
อื
อะไรอ่ะจริง
ม
เออ
ได้หรอเออก็รอลุ้นไม่รู้เหมือนกัน
เอา ก็เปลี่ยนแนวเขาอาจ จะเป็นนิสสันเกี่ยวกับศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออเอา
อืมไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อ
นางแบบ
เออน่า
มั้ง
มาเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนชีวิต
สนใจ เออ
ให้แบบว่าศึกษาเรื่องราวของศาสนามากขึ้น
ให้มันกลายเป็นเรื่องที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อาจจะมีเรื่องดีๆไงจากเรื่องโป๊เปลือยกลายเป็น
เออเออ
เออ
เรื่องชีวจิต เออช่วงนี้ช่วงเจด้วย
คนละเรื่องเลยคุณณรงค์
เลยเถอะ
ต้องลองดูว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
เออใช่มันต้องดูกันต่อเลยนะครับผมอันนี้
นะครับ
เออ
ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.manager.co.th ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน astv ผู้จัดการออนไลน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ